โอ้โอ้หนังนั้นไม่ได้โอ้โอ้โอ้
ตอนนี้ก็ แดดร้อนมากนะคะ ทุกคนก็กำลังหลบเข้ามาในร่มเงา เพื่อที่จะ พักนะคะ หลบแดดหลบแดดนะคะ คุณลุงก็แต่งเพลงอยู่ตรงนี้ แอดชิดน้องโออยู่ตรงนั้น แล้วก็เดี๋ยวป้าจะให้ดูบรรยากาศนี่นะคะ มันลานกว้างมาก ลานกว้างแล้วมันก็แดดร้อนนะคะ ป้าคำใสก็อุ้ยขยันจริงๆเลย เดินไปตรงนู้นอีกแล้วนะคะ คนที่กำลังมานี่ใครเอ่ย รถใครก็ไม่รู้นะ รถแอดชัยไหม
รถแอดชัย
นะน้องมนต์เหรอที่ขับมาเห็นแอดชัยขี่รถ สามล้อมาก่อน แล้วก็ทางนู้นนะคะไกลๆไกลๆนู้นก็จะเป็น อยู่ที่ถนนนะคะ มีกรมทางหลวงรู้สึกว่าจะเป็นทางหลวงมาวัดที่หรืออะไร ในการที่จะขอทำถนนเข้ามาหาองค์ปู่นะคะ ตรงนี้ ในที่ลุงพลเองนี่แหละนะคะ กลุ่มนั้นไม่กลัวแดด <laughs> แต่กล้องของป้ามันกลัวแดดนะคะ มันแดดเยอะมันไม่ได้นะคะตรงนี้ ในก็ ดีด้วยมีรถนะคะ คนที่มีรถ ก็ไม่ต้องเดินนะคะ ขับไปขับมา เพราะว่าสนามมันกว้างนะคะ เดินก็ แดดเยอะอยู่ โอ้ทางนู้นแอดชัยกำลังเดินมาละนะคะ ตรงนั้นนะคะแอดชัย เนี่ยน้องมนก็มาแล้วลงรถตรงนี้นะคะ แอดชัยกำลังเดินมา โอ้ไม่ได้ใช้ไม้ค้ำยัน แต่ก็ยังต้องกระเพกนิดนึงอยู่นะคะ เดี๋ยวป้านั่งดีกว่า นั่งอยู่แคร่นะคะ ป้าก็นั่งอยู่แคร่กับคุณลุง ดูบรรยากาศนะคะ เอ้า เหมือน น้องมนต์มารับแอดชัยเหรอ อ๋อ ไม่ใช่คงจะขึ้นไปนั่งพักเฉยๆเนาะ
แม่น ก็แม่น
เออ แอดชัยคงจะขึ้นไปนั่งพักบนรถเฉยๆ เพราะว่า เดินมา นึกว่า น้องมนต์จะมารับกลับคงจะ ไปนั่งพักเท่านั้นเอง ต้องรักษาให้หายจริงๆเลยนะคะ อันนี้ป้าก็ให้เห็นภาพบรรยากาศนะคะสำหรับที่นี่วันนี้นะคะ ป้าก็คงจะได้ถ่ายให้เห็นแต่บรรยากาศนะคะ เพราะว่า ตอนนี้เรายูทูบเบอร์ก็หลบลมร้อนแดดร้อนเข้ามาในร่มเงา กันนะคะ อยู่ตรงที่บ้านพักบ้าง ตาม ที่พักใต้ต้นไม้บ้าง ตามแคร่ตามโต๊ะนะคะ ก็หลบ แดดหลบลมนะคะ เข้ามาอู้แต่ข้างบนมีเมฆแล้วเนี่ย เหมือนฝนจะตกไม่รู้นะเมื่อคืนตกไหมน่าจะตกไหมคะคุณลุงเมื่อคืนนี้ ดูมองดูดินไม่ตกเนาะ ไม่ตกแต่ที่ป้าพักในกุดเรือคำนั้นเมื่อคืนฝนตกนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ นายโพธิก็ วิ่งรถกลับไปกลับมานะคะ ก็คงจะ ประสานนู่นนี่นั่นนะคะ เขามีรถ ก็จะง่ายกว่าเดินก็เร็วด้วยนะคะ มันก็จะเร็วด้วยประหยัดเวลาด้วย ก็จะประมาณนี้ป้าก็เก็บภาพบรรยากาศที่นี่แหละนะคะ เอามาฝากกัน เพราะว่าป้ากับลุงคงจะได้อยู่แค่วันนี้ แต่ต้องคุยกันก่อนว่าจะกลับตอนไหนนะคะ ก็ ป้าต้องเรียนให้ทราบบ่อยๆเลยว่าป้าไม่สามารถอัพคลิปได้เมื่ออยู่ที่ทุ่งนาลุงพลตรงนี้เพราะว่าเน็ตป้ามันไม่ได้นะคะ ป้าต้องกลับไปที่พักจึงจะสามารถอัพคลิปได้นะคะ ในแต่ละวันก็จะช้ากว่าพี่น้องของเพื่อน แต่ก็ไม่เป็นไรก็ทำในแบบฉบับเก็บไว้ในความทรงจำเหมือนเดิมนะคะ แบบป้าเปียกนี่แหละ แบบป้าเปียกกระท่อมชมจันทร์นี่แหละนะคะ เพราะว่าเราไม่พร้อมในด้านเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็ไม่พร้อมด้วยในเรื่องของเวลาแล้วก็หลายๆอย่างนะคะ มันก็เลยต้อง ไปตามประสาไก่เอยของป้านี่แหละนะคะ แต่ว่าก็ดีใจนะคะ ที่มีโอกาสได้มาได้เห็นพี่น้องของเพื่อน ลูกหลานยูทูบเบอร์นะคะ ที่อยู่กับลุงพลตรงนี้นะคะ ก็ มารวมกันแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เราได้อยู่วันสองวันที่ผ่านมาอยู่กับ ทีมหนึ่งนะคะ ที่อยู่ที่นี่เท่านั้นนะคะ แต่วันนี้ก็มารวมตัวกัน หลายช่องอยู่นะคะ ก็คงจะเกือบจะทั้งหมดแหละนะคะ ก็มีบางช่องบ้าง หลายช่องเหมือนกันนะที่ไม่อยู่ตอนนี้นะคะ ที่ป้ามาแล้วไม่เจอเนาะ ก็ลุงจิมมี่ก็ไม่เห็น พี่ลาวัน channel ก็ไม่เห็นป้าท้ายบ้านนะ
ว่าจะมานะ
ฮะพี่ลาวันจะมาแล้วเหรอ
ว่าจะมาว่าถึงวันนี้
อ๋อ
ได้ยิน FC พูด
ถ้าหากเราไม่สวนทางกันกลับไปก่อนก็คงได้เจอกับน้องลอมนะคะ พี่ลาวันนะคะ แต่เฟื่องก็กลับบ้านแล้วเนาะได้ข่าวว่าเฟื่องบุญชูกลับบ้านไปแล้ว ก็เห็นนะที่อยู่กับ ลุงพลตลอดนี่เห็นเกือบทุกช่องแล้วล่ะมีบางช่องที่ กลับไปเยี่ยมบ้านนะคะยังไม่กลับมานะคะ ก็ได้เห็นเกือบจะทุกช่องแล้วนะคะ แอดชัยนะคะ ก็ ค่ะสวัสดีค่ะลูก มาพักในร่มเย็นก่อน มานั่งเล่นที่แคร่ ร่มเย็นๆ อันนั้นลุงพันธุ์ก็กำลังจะไปค้นของอะไรอีก สักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะก็กำลัง นี่แหละงานพัฒนาก็คงจะ ทำไปเรื่อยๆทำตลอดคงจะไม่ได้หยุดอยู่กับที่แล้วล่ะนะคะคงจะทำจนกว่าจะเสร็จ แต่ว่าพูดถึงงานพัฒนามันไม่มีวันจบสิ้นนะคะแล้วก็ต้องทำไปเรื่อยๆเนาะ ปรับตรงนั้นปรับตรงนี้อยู่ตลอดเวลานั่นก็คืองานของการพัฒนาเนาะ ก็ จะเสร็จในระดับหนึ่งเสร็จ อันนี้แล้วก็ต้องไปทำตรงนู้นเสร็จอันโน้นก็ต้องไปทำอันนั้นอีกก็คืองานพัฒนานี้จะเป็นงานที่ ไม่ได้หยุดอยู่กับที่ไม่มีคำว่าเสร็จนะคะก็ไปเรื่อยๆแหละนะคะเสร็จจะในแต่ละระดับไปเสร็จในแต่ละขั้นตอนไป เรายังต่อยอดแล้วก็สามารถปรับปรุงแก้ไข หลายๆอย่างหรือบางอย่างได้ตลอดเวลานะคะสำหรับงานพัฒนานะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าก็มานั่งคุยกับคุณลุงมาดูคุณลุงแต่งเพลงอยู่ที่แคร่ตรงนี้แหละนะคะ ก็สั้นๆสำหรับคลิปนี้ป้าก็ฝากไว้ ใน ความทรงจำก็แล้วกันเพราะว่ากว่าที่ป้าจะได้ลงคลิปนี้มันก็คงจะนานแล้วล่ะนะคะอาจจะเป็นวันอาจจะข้ามวันก็ได้ถ้าเราเดินทางคืนนี้ มันก็อาจจะนะ ทุกคลิปเลยนะคะทุกคลิปที่ป้าได้ถ่าย ที่นี่ในวันนี้ก็คงจะไม่เย็นนี้ก็คงจะเป็นพรุ่งนี้กลับถึงบ้านจึงจะได้ลงก็ฝากไว้ในความทรงจำก็แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ